สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะ งงว่าผมหายไปไหนทำไมหลายๆวิดีโอผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับรถเลย คือเอาจริงๆ ตอนเนี้ยที่ผมลองใช้นะ ผมจะมา คือรถคันนี้มันเป็นรถผมเองใช่ไหมแล้วผมทำเอง และคราวเนี้ยผมอะ ลองยึดไม้ไปแล้ว ยึดฝ้าไปแล้ว ยึดด้านข้างไปแล้วนะครับผม แล้วตานี้ความสงสัยของผมที่เกิดขึ้นก็คือ ผมแค่สงสัยว่าเวลาเราเข้าลิ้นไม้แล้วเนี่ย เวลาถ้าเกิดติดอยู่กับรถยนต์แล้วอ่ะเวลาวิ่งไปไหนเนี่ยเดินวิ่งทางขรุขระขรุขระอ่ะไม้อ่ะมันจะลั่นไหม คือตอนเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกที่ผมคิดเลยนะ ตอนแรกเลย ว่ามันจะลั่นไหมว่ามันจะดังกุ๊บกับกุ๊บกับไหมนะครับ และผลสุดท้ายผมลองใช้มา1 เดือน มันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆครับ คือเรื่องที่เราใส่ลิ้นอ่ะเข้าไปพอตอนแรกใส่เข้าไปอ่ะไม้มันแน่นใช่ไหมพอไม้มันแน่นปุ๊บมันก็ยังไม่มีเสียง แต่พอเราใช้งานจริงอ่ะขี่ไปนู่นขี่ไปนี่สักพักหนึ่งแล้วเราก็จะรู้ว่า มันอ่ะจะมีเสียงไหมและผลสุดท้ายมันมีจริงครับ ซึ่งตอนแรกเองอะนะผมอะคิดไว้อยู่แล้วว่า ผมต้องการอยากจะเอาซิลิโคนใส่ตรงร่องลิ้นของมันเลย เพื่อจะให้มันจะได้ไม่ต้องดัง แต่ คิดไปคิดมาคือผมเพื่อคือพวกเนี้ยผนังพวกเนี้ยผมทำคนเดียว พอทำคนเดียวแล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันต้องมีการดึงเข้าดึงออกใส่ถูกบ้างใส่ไม่ถูกบ้างตามความเข้าใจผมเอง ซึ่งผมทำเองผมไม่ได้มีฝีมือด้านช่างอะไรตรงไหนเลยนะครับ ดึงเข้าดึงออกอะไรเงี้ยว่ามันจะมีปัญหาไหม เผื่อมันใส่แล้วไม่ตรงก็ต้องดึงเข้าออกใหม่ใส่กลับเข้าไปใหม่อย่างเงี้ยถ้าเราใส่ยิงซิลิโคนเข้าไปเลยเนี่ย ผมกลัวว่ามันจะดึงไม่ออก ผมก็เลยไม่ใส่ แล้วผมก็เลยลองใช้ดูก่อนสัก1 เดือนเนี่ยใช้มาประมาณ1 เดือน ตอนเนี้ยมันก็เป็นอย่างที่เราคิดจริง ๆ คือ ไม้มันพอมันเสียดสีกันมันเหมือนกับว่ามันยุบตัวลงพอมันยุบตัวลงมันก็เริ่มดัง มันก็เรียกออสแอดออสแอดเหมือนกัน แต่ว่าถ้าวิ่งธรรมดาหรือว่าทุบของหนักไม่ดัง แต่ถ้าเกิดผมวิ่งตัวเปล่าไปตกหลุมเนี่ยมันเริ่มดังมันมีเสียง ซึ่งพวกช่างพวกที่เป็นมืออาชีพผมไม่รู้เขาทำแบบไหนนะครับ แต่ผมทำตามความเข้าใจอย่างผมของผมเองนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมทำตามความเข้าใจของผมเองนะครับ ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง คืองานพวกนี้นะ มันเป็นความคิดผมมันเป็นงาน DIY ไอเรื่องหัวน็อตที่เราเห็นอยู่เนี่ย ผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสไอเรื่องแบบน็อตไม้ขัดขัดกันเกินเนี่ยอันนี้ผมตั้งใจทำนะ ผมตั้งใจทำให้มันขัดขัดกันเกิน เพราะความคิดผมอะผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของการ DIY งานทุกชิ้นมันเป็นเสน่ห์ของมันครับ พวกเนี้ย พอดูแล้วเนี่ย หัวน็อตมันก็เหมือนตาไม้ทั่วๆไป ผมก็เลยว่า ไม่ได้สนใจอะไรมันมาก คือมันเป็นงาน DIY ในความคิดผมคือ มันก็เป็นเสน่ห์ของมันขาดขาดเกินเกินบ้าง หรือว่ารอยหัวน็อตบ้าง ผมไม่ซีเรียส แต่แค่ผมอะอยากลองทำดูด้วยฝีมือตัวเอง ที่แบบว่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและไม่เคยเรียน อะไรพวกนี้มาเลย ไม่เคยเรียนวิชาช่างไม้มาเลยนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นยังไง ผลสรุปที่เราได้คือ พอถ้าเสียบไป เราซื้อไม้สนซ้อนร่องมาแล้วนะ แล้วถ้าเราเสียบตามร่องมันไปแล้วยิงน็อตไป มันยิงเป็นบางจุดบางจุดเนี่ย ตรงบางส่วนที่เราไม่ได้ยิงอ่ะ ที่มันเป็นด้านหัว เราจะลืมไม่ได้เลย พอถ้าเราลืมไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มดัง เนี่ยอย่างผมจะให้ดูตรงนี้นี่ตรงนี้บนหัวรถผมเอง ตรงหลังเบาะ ทุกคนเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ยิงน็อตเลย เพราะว่าผมจะลองดูว่ามันจะมีเสียงไหม มันจะกุ๊บกับกุ๊บกับไหมอย่างที่ผมเข้าใจนะฮะทุกคน และผลสุดท้ายมันก็เป็นความจริงเหมือนที่เรา เข้าใจก็คือมันมีเสียงครับ แต่ผมอ่ะจะหาวิธีแต่ผมแก้วิธีโดยแก้ปัญหาโดยการยิงน็อตใส่เข้าไปเลย เพราะผมไม่ซีเรียสเรื่องหัวน็อตอยู่แล้วครับเพราะไม้ที่ผมได้มามันเป็นตาไม้เพียบเลย รอบคันเลยเนี่ย ผมก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ แล้วก็ แต่ผมว่าไม่รู้ว่าช่างอ่ะเขาแก้ไขกันยังไง แต่ผมมายิงน็อตเข้าไปเลย ผมคิดว่ามันโอเคแล้วมันก็เงียบขึ้นครับ และส่วนอะไรต่างๆ พวกนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม แค่ผมอยากจะลองใช้ดูก่อน เพราะผมเองอ่ะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปแรกๆว่าตอนแรกอ่ะผมตั้งใจว่าจะใช้ไม้อัดดีหรือว่าจะใช้ไม้สนซ้อนร่องดี แต่ผลสุดท้ายมันมาจบที่ไม้สนซ้อนร่อง แล้วมันก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้แหละที่ผมคิดไว้ เพราะไม้สนซ้อนร่องมันสวยกว่าไม้อัดไม้อัดต้องมาทาสีใช่ไหมและคราวนี้ผมก็เลยว่าแบบนี้แล้วกันไหนๆมันก็ทำมาแบบนี้แล้ว ผมก็เลยลองใช้ดูก่อน ว่ามันจะโอเคไหมครับ เนาะเพราะว่าปัญหาต่างๆ พวกเนี้ย ผมอะไม่จำเป็นต้องเนียบมาก ผมแค่มันเป็น มันแค่มันใช้ได้กับที่ผมต้องการผมโอเคแล้ว แล้วมันเป็นคันแรกของผมที่ผมจะมาหัดทำอะไรแบบนี้ ผมว่าผมโอเค แต่คนอื่นจะเป็นยังไง ผมไม่ได้ว่าใครเลยผมไม่รู้ว่าเขาอะมีฝีมือมากน้อยขนาดไหน แต่ผมเองอะผมไม่มีฝีมือเลยนะครับ <laughs> และคราวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีไหนที่ลองทำและมีวิธีไหนที่มันสามารถแก้ปัญหาได้นะ มากกว่าการยิงน็อตเหมือนผมนะ ก็แนะนำกันบ้างนะครับ เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับผม ว่าของเราอ่ะ มันทำด้วยฝีมือจริงๆทำแล้วมันจะโอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมทำแล้วผมก็ happy ในระดับหนึ่งนะครับ ทุกคนว่ามัน มันก็ดูสวยดีนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ปูพื้นยังไม่ได้อะไร เพราะทุกวันนี้ผมยังเอาไปทุกของอยู่เลยครับ เพราะผมใช้งานจริงครับผม <laughs> เนี่ยครับ วิดีโอเนี้ยมันก็ไม่ได้ยาวมาก เพราะผมมาอัปเดตเรื่อง รถ campervan ผมว่าไปถึงไหนแล้วเพราะที่ผ่านมา 2-3 วิดีโอผมไม่ได้อัปเดตเลย ผมถ่ายแต่ผมไปไหนมาอะไรพวกนี้ครับ แต่ซึ่งผมก็ใช้รถตู้ไปนะ ผมก็จะได้รู้ว่าได้รู้ได้ลองเลยว่ามันเป็นยังไงครับผม แล้วเนี่ยมีอะไรจะอวด ก็คือ ตัวนี้ครับ นี่ครับทุกคนผมไปซื้อชั้นไม้ชั้นกุญแจมาผมไม่รู้มันจะได้เรื่องหรือเปล่า250จากตลาดนัด แต่ผมยึดน็อตไปแล้วผมว่ามันโอเคอยู่แล้วก็ที่เปิดขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กขวดเบียร์ ผมซื้อมา80 บาท เนี่ยครับซื้อจากตลาดนัดครับผม เนี่ยไม่รู้จะโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวลองใช้ดูก่อน <laughs> แต่ผมยึดเข้าไปแล้วนะครับทุกคน เนี่ยผมว่าจะเป็นรอยน็อตรอยอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ซีเรียสเพราะมันกลมกลืนกับตาไม้ทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ผมเลยไม่ค่อยซีเรียสมันสักเท่าไหร่ครับของพวกนี้ผมว่ามันสวยดี มันได้อารมณ์ดีครับ แล้ว เดี๋ยวต่อไป ผมจะไปอัปเดตเฟอร์นิเจอร์ตัวไหนหรืออะไรจะกุตรงไหนเพิ่มเดี๋ยวผมจะลองทำวิดีโอให้ดูนะครับผม ว่ามันจะไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมแชร์ไลค์ subscribe เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมด้วยนะครับทุกคนช่องผมเปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็น jmanbkk นะครับทุกคน การใช้ชีวิตอย่าไปยึดติดครับผม